สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ค่ะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณนะคะ เป็นยังไงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ เหมือนเป็นการเช็คพลังงานเนาะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรแล้วก็แนวโน้ม ดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะคะ ขอดูความรักของคุณก่อนค่ะ เป็นอย่างไร อู้ เป็น เป็นพลังงานความสัมพันธ์ที่แบบว่า อุ้ยต้องอดทนมากๆเลยนะ ต้องอึดมากๆเลย แล้วก็ เออคุณเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้มากๆ อืม แล้วก็มีคนที่แบบอยู่นิ่งๆเฉยๆอะ คือฝ่ายหนึ่งทำเต็มที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อย action นะคะ นั่งอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม มีคนที่ ไม่พร้อมจะชัดเจนหรือว่ามีคนที่แบบว่าเหมือนมีมีกำแพงในความสัมพันธ์นี้ด้วย มีความกลัว เหมือนเหมือนเข้าไม่ถึงเขาอะอืม พลังงาน โอ้ เป็นความรักที่ในช่วงนี้อาจจะไม่ ไม่ค่อยหวานกันน่ะ ไม่ค่อยหวานกันต่างคนต่างอยู่ไหม แต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะ ติดต่อสื่อสารกันอยู่นะ ยังอยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินเดินหน้าต่อได้เนาะ เนี่ย ยังอยากมี ความสัมพันธ์นี้อยากพยายามอยากทำให้มันดีขึ้นนะคะแต่นกมองว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้อย่างที่บอกมันไม่ได้หวานกันนักอะเงียบๆนิ่งๆนะคะ อืม แล้วอีกคนนึงก็อาจจะทำเยอะกว่าในความสัมพันธ์ นะ ออกแรงเยอะกว่า พยายามมากกว่า แต่ก็ยังรักกันอยู่ อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ มีอีกฝ่ายหนึ่งดูแลอีกฝ่ายหนึ่งดีมากๆเลยอะ ดูดูแลแบบดีมากนะคะ ขอดูพลังงานของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ค่ะ ใครคนนั้น โอ้ พลังงานของความอาลัยอาวรณ์ โอ้ การตื่นรู้ เขาเศร้าอะค่ะ พลังงานของเขานะ แล้วก็เหมือนคิดถึงคุณ คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขา ความดีงาม ความใจดี ความอ่อนโยนของคุณอะ ความน่ารักของคุณอะ โอ้ยมากมายเหลือเกินสิ่งที่เขาคิดถึงคุณ แล้วตอนนี้มีการตื่นรู้ด้วย ไพ่ใบนี้ขึ้นมา การตื่นรู้ ไพ่ตื่นรู้ก็คือ เป็นพลังงานของ การคิดได้ ความรู้สึกที่มันชัดเจนในใจนะคะ ว่าเป็นยังไง หรือรู้สึกยังไงกับคุณก็ได้นะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยมีปัญหากันไปนะ แต่ยังอยากที่จะเริ่มใหม่นะคะ ยังมีความรู้สึกต่อกัน อืม เขาคงคิดได้อะว่าเขาทำตัวไม่ไม่น่าไว้ใจสำหรับคุณนะคะ มาดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้นี่หยุดพักนะคะ นกว่าความรักครั้งนี้นะคะ บางคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้คือแบบว่า ไม่ได้คุยกันแล้ว เป็นช่วงที่เงียบนิ่ง หรือว่าถ้าคุยก็คุยน้อยมากนะ หรือบางคนก็คือไม่ได้คุยแล้ว แต่เขาอะยังอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังเขายังไม่ได้คิดที่จะล้มเลิก ล้มเลิกความสัมพันธ์นี้แต่อย่างใด นกเห็นถึงพลังงานที่เขายังอยากที่จะ คือเขายังมีความสนใจคุณอะยังอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้เห็นไหมคะเออ เนาะ อันนี้ก็เป็นไพ่ของ ความคืบหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขายังอยากสานต่อแล้วก็ยังอยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มันมันคืบหน้าต่อไป เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้เขารู้สึกแย่นะ ว้าวุ่นใจ ว้าวุ่นใจ เจ็บปวดใจ เขาเหมือนคนที่แบบว่าหมดแรงอะ พลังงานของเขานะคะ หมดแรงจริงๆ นอนไม่หลับ หลับไม่ลง เครียดนะคะ แล้วก็นี่คือความเจ็บปวด อืม บางทีคนคนนี้เขาอยากที่จะมีความพร้อมมากกว่านี้ก็ได้นะ พร้อมในที่นี้อาจจะ หมายถึงสถานะหรือว่าความรู้สึกก็ได้นะคะ ขอขยายสิ อืม ใช่ค่ะ คือคนคนนี้จริงๆ เขาก็อยากที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น ความรักที่ดีนะ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีความกลัวในใจด้วยนะ เนี่ย เขายังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ มันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ขยับไปไหน มันหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เอ่อ อาจจะรักความโสดนะคะ หรือ เขาอยู่คนเดียวมานานเนาะ โลกส่วนตัวสูงไหม นกมองว่าจริงๆ ลึกๆ เขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะ เขาก็อยากมีใครสักคน อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี เขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อคนที่เขารักเหมือนกันนะ คนคนนี้ เนี่ย นกมองว่า ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากกลับมาแน่นอนแหละ ในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเขายังอยากที่จะให้ ให้ความรักเนี่ยมันมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ เขายังไม่ได้อยากหยุด อืม นกว่าสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะ หรือการเงียบนิ่งกันไปเนี่ย ทำให้เขาเนี่ย อืม มีความรู้สึกที่ คือหลังจากที่ตื่นรู้แล้วเขาก็แบบมี มีความกล้าหาญมากขึ้น มีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าที่จะรัก กล้าที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้มากๆ อืม เขาได้เรียนรู้เขาได้เติบโตนะคะ เอ่อ นกมองว่าจริงๆเขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ ถ้าเกิด เขาไม่ทำอะไรเลย เขาต้อง action นะคะ เขามีการตื่นรู้นะ เนี่ยไพ่ใบนี้คือแบบคิดได้เลยอะว่าต้องทำยังไง ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูแบบ ภูมิฐาน เป็นคนเจ้าสำราญ เจ้าเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย เออ เนาะ ก็มองว่า เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะปกป้องความรักครั้งนี้ อืม เขาสืบเขาส่องคุณน่าดูนะคะ อืม เนี่ย เขาได้ตื่นรู้ เขาได้คิดได้ทบทวนนะคะ ไพ่ของการตรึกตรองนะคะ ก็เลยมองว่า เขากำลังหาวิธีการแหละที่จะทำให้คุณยังอยู่ตรงนี้นะคะ เขายังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป คนคนนี้นะ อ่ะ มาดูกันว่า คุณล่ะเป็นยังไงบ้าง ขอเช็คพลังงานคุณหน่อยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ขอเช็คพลังงานของคุณค่ะ พลังงานของคุณคือ จริงๆคุณก็รักเขานั่นแหละนะคะ เขาก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจคุณนะ นกมองว่าคุณยังพร้อมที่จะ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้แหละ เขายังเป็นคนที่แบบ กุมหัวใจของคุณเอาไว้นะ คุณยังรักคนคนนี้ยังรู้สึกผูกพันมากๆอะ แต่คุณไม่ค่อยไว้ใจเขาอะนะ เนี่ย คุณมีความรู้สึกไม่ไว้ใจเขาเท่าไหร่ คนคนนี้ไม่ไว้ใจในที่นี้คือ เนี่ย ดูเขาเจ้าสำราญ ดูเขายังรักสนุก ยังเข้าสังคม ยัง เอ่อ รักอิสระนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ที่คุณเห็นก็คือ เขาอาจจะยังไม่พร้อมกับ การที่จะจริงจังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ อืม บางคนเจอกันผ่านเพื่อนผ่านงานสังคมได้นะคะ เนี่ย ผ่านปาร์ตี้นะ อืม แต่ถ้าเขาจริงจัง แต่ถ้าเขาจริงจัง นกว่าคุณก็พร้อมที่จะ รักเขาต่อไปอยู่แล้วนะเออคุณรักเขาอยู่แล้วคุณเป็นผู้ให้จริงๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้ คุณเป็นผู้ให้คุณเป็นคนใจดีคุณ คุณรักแล้วก็ปรารถนาดีกับเขาเสมอ นกมองว่ายังไงคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสคนคนนี้นะคะถ้าเขามีการเอ่อเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นอะนะ มาดูหน่อยว่าเขาจะทำยังไงคะคนคนนี้ขอดูแนว แนวแนวโน้มอ่ะขอดูการที่เขาจะ action นะคะ อ่ะเขาจะทำยังไงโอ้ยเขารู้สึกเหน็บหนาวเขารู้สึก หดหู่ใจเขาเขานอนไม่ได้เลยนะคะเขาคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วเขากำลังคิดวางแผนนะคะที่จะ เนี่ยกลับย้อนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะหรือคืออยากจะทำให้ความรักครั้งนี้มัน มันดีอะค่ะ นะถ้าเป็นคนเก่าก็คือ หวนคืน หวนคืนแล้วก็คิดถึงอะเนาะผูกพันนะคะอยากอยากมีคุณอยู่เคียงข้างแบบนี้แหละนะคะ เออ เขาเหน็บหนาวหัวใจนะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเนี่ย เขาพร้อมละ พร้อมที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือว่าพร้อมที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นในรูปแบบที่มันจริงจังสักทีอะนะคะอืมคุณไพ่อ่ะพิชิตนะคะก็คือเขาจะพิชิตใจคุณ อ่าคุณจะเห็นการพยายามความจริงจังของเขาแล้วแหละนะคะ อะไรที่เขาเคยกลัวนะคะ อะไรที่เขาแบบ ไม่กล้าเขาเกิดการได้คิดได้อยู่กับตัวเองแล้วแล้วเขาได้คำตอบแล้วว่าการไม่มีคุณอะมัน มันไม่ไหวจริงๆอะค่ะทุกคน เนี่ย เขาเศร้ามากเขาอาลัยอาวรณ์มากๆเลยอะเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่าเออปิดกั้น ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะคะไม่ค่อยแสดงออก แล้วสุดท้ายตัวเองก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะกับการที่ไม่มีคุณตอนนี้เขาได้เกิดการคิด ทบทวนแล้วนะคะ เนี่ยคือมีแสงสว่างเกิดขึ้น กับคนคนนี้หมายถึงเขาเจอทางออกละหรือเขาคิดได้แล้วนะคะว่าเขาต้องการอะไร เขาเจอหนทางแล้วนะคะ เอ่อไพ่ใบนี้นะคะนกมองว่า เขาพร้อมนะที่จะแบบว่า มีสถานะที่ชัดเจนกับคุณอ่ะนี่คือสิ่งที่เขาจะทำ คุณสวยคุณเลิศเลอนะคะคุณ perfect ในสายตาเขานะคะคุณโดดเด่นคุณเป็นที่สนใจสำหรับเขาเสมอและเขาอยากที่จะดูแลคุณค่ะอยากให้คุณมีความสุขความสบายใจคุณไม่ต้องแบบคิดเยอะอะไรอีกแล้วเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขา เขาจะกลับมาดูแลคุณ อุ้ยมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะ เอ่อ ไพ่ใบนี้นกมองว่าเขาพร้อมมากๆเลยอะที่จะ ปกป้องความรักครั้งนี้ที่จะรักษาความรักครั้งนี้แน่นอนเขาจะไม่ยอมที่จะสูญเสียไปเขาจะทำให้ดีที่สุดอะค่ะคนคนนี้นะ มีจิตใจที่แน่วแน่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใต้สำรับขึ้นมาว่าการเริ่มเนาะเริ่มด้วยดีก็คือจะมีการกลับมาเริ่มใหม่ ที่มันดีขึ้นนะคะเนาะเป็นการเริ่มใหม่ที่ดีนะอืม ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอดูแนวโน้ม แนวโน้มเนาะเป็นยังไงคะ อืม โอเคนกมองว่า ความสัมพันธ์ของคนที่มีการเงียบๆหายๆหรือว่าหยุดนิ่งกันไปหรือจบกันไปแล้วก็ตามนะคะกำลังจะมีความคืบหน้าจะมีการสานต่อจะมีการแบบ นั่นแหละได้กลับมาสานต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นคนของคุณนะคะเขาจะพร้อมกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นพร้อมที่จะไปต่อพร้อมที่จะดูแลนะคะ เนาะก็เลยมองว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์นี้มันมันก็จะจะดีขึ้น เนาะเป็นความรักที่ ยังไงเดี๋ยวนะ เนี่ยเขาจะมีความตั้งใจเขาจะมีความสม่ำเสมอค่ะเขาจะ action แบบ อย่างที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนนะคุณจะเห็นถึงความพยายามของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนาะ แนวโน้มก็คือดี กลับมาแล้วก็คือดี บางทีการที่เงียบนิ่งกันไปอาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้นะเพื่อให้ ได้เกิดการคิดทบทวนนะคะ อ่ะประมาณนี้ มาดูไพ่ ข้อความเพิ่มเติมเนาะ ตัวเลือกเออต้องเลือกนะคะ นั่นแหละอย่างที่บอกว่าถึงเวลาที่เขาอาจจะต้องเลือกแล้วนะคะเนี่ย ถ้าเกิดมีในลักษณะของการคบเผื่อเลือกอะไรอย่างเงี้ยต้องเลือกแล้วนะคะแล้วก็มีคนที่สับสนด้วยเออว่าตัวเองต้องการอะไรรู้สึกยังไงนะคะแต่นกมองว่าเดี๋ยวจะได้รู้คำตอบ กับความสับสนนี้แล้วนะ ห่างไกลใจจางนะคะบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะก็ทำให้ความรักจืดจางได้ อืมร่มโพร่มไทรเนาะก็มองว่าเดี๋ยวการกลับมาครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการกลับมาที่แบบเป็นความรักที่ยั่งยืนได้ เนี่ยอืม รักพลิกล็อกนะคะก็หมายถึงว่าจากที่ไม่ดีก็กลับมาดีได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเนาะ อิสระ บางคนก็ยังรักอิสระอยู่นะคะพูดไม่ออก ไพ่ใบนี้ขอขยายค่ะ ห่างไกลใจจาง ปิดกั้น นั่นแหละมีคนที่ปิดกั้นในตัวเองนะคะ คำสาบาน ทางธรรม ก้อนหินมีคนที่เย็นชา คนที่ไม่ยอมพูดความรู้สึกของตัวเอง คนที่รักอิสระนะคะ อืม นกมองว่า ถ้ากลับมาเนาะอาจจะมีคำพูดอะไรที่ เหมือนเป็นคำมั่นสัญญาก็ได้นะคะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้ อาจจะมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนกับว่า คบกันแล้วอาจจะพากันไปไปในทิศทางที่ดีอะเนาะเอ่อถ้าหมายถึงไพ่ใบนี้เนาะเออเนี่ย ไปต่อไม่ไหว บุพเพสันนิวาส เออความสัมพันธ์นี้เคยไปต่อไม่ไหว แต่ก็ต้องกลับมานะคะ เพราะว่า ไปไหนจากกันไม่ได้เนาะเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงกันไว้อยู่ดึงกันไว้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องกลับมาอีกนะคะนะในความสัมพันธ์นี้หรือบางคนในช่วงเวลาที่ ไม่สบายใจอาจจะแบบ ศึกษาธรรมะนะคะ ช่วย ช่วยทำให้ความรู้สึกของตัวเองดีขึ้นก็ได้นะ อืม ประมาณนั้นนะคะ โลกนี้มีแค่เรานะคะ ไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นเนาะ ก็จะมี คนเขาเนี่ยแหละนะที่เข้าใจกันที่รักกันนะคะ จะไม่มีปัญหาอื่นๆเข้ามาแทรกแซงอีกแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ยังไงเราก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนให้กับช่องของเรานะคะ สวัสดีค่ะ